1 05 06 08 07 เรียงลำดับเดี๋ยวจะเข้าใจว่าเรียงเลขแต่ว่าคณะกรรมการนั้นจะเป็นถือว่าเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นรถคันแรกคือ 01 VIP ทุกท่านผมขอบพระคุณด้วยครับ
แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแก๊กฟอร์มทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอ่ยอยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรหา เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลัง
รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ กระผมขอเรียนความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการจัดงานให้ทราบพอสังเขปดังต่อไปนี้ การจัดการแข่งขันแรลลี่การกุศล Family Rally for Ambulance ในวันนี้ ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศการแข่งขันแรลลี่การกุศลจำนวน1ใบ นับว่าเป็นสิริมงคลแก่คณะกรรมการจัดงานเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องผู้ร่วมแข่งขันตลอดจนประชาชนจังหวัดลพบุรีทุกท่าน สืบเนื่องจากในโอกาสพระมหากรุณาธิคุณ
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ
ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพ รัตนราชสุดา
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
จากประธานสภาผู้แทนราษฎรและเจ้าหน้าที่สื่อมวลชน
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก
รวมทั้งผู้เข้าร่วม ใน การ เข้าสู่ของ
หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บ
พร้อมจากการแข่งขัน ผู้เข้า แข่งขัน
สื่อมวลชน และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีครับที่ได้ เรียนเชิญผมมาร่วมในพิธีเปิดการแข่งขันการ แรลลี่การกุศล Family Rally for Ambulance ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
3 2 1
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่าน กำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอย
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยมันยังไงก็ยิ่งจะชอบ แล้วเธอจะเปิดมา เธอจะตกมันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยมันยังไงก็ยิ่งจะชอบ ก็ยิ่งจะชอบ ก็ยิ่งจะชอบ แล้วเธอจะเปิดมา มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอกมันแน่นอก ต้องยกออก
มอบให้ และแน่นอนที่สุดครับวันนี้รางวัลท่านใดที่มาร่วมสนุกด้านหน้าจะมีรางวัลรูเล็ตนะครับอยากทุกท่านนะมีความสุขมีความสนุกสนานเป็นกันเองแบบสบายสบายสไตล์ฮาวายครับนะฮะ ดังนั้นนะครับในช่วงของทุกท่านมาร่วมสนุกเราก็มีรางวัล
อยู่ที่เกาะมีน้ำกับทราย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ยังหนีไปไหน อยู่ก็ติดติดแล้วที่ตรงหัวใจ อยู่ใกล้กับฟ้าใกล้กับเธอ สบายสบายไม่เหนื่อยไม่เหงา เธอของเรา
โอ้โห ไม่เคยเห็นการแสดงที่ไหนพร้อมเพรียงกันอย่างนี้มาก่อนครับ เอาละครับกำลังแปลอักษรแล้วครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับดูจอทีวีตอนนี้แปลอักษรครับเป็นรูปงองูสองตัวครับ โอ้โห
เป็นผู้ให้เกียรติมอบรางวัลค่ะ สำหรับทีมประเภททั่วไปนะคะ ขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยค่ะเมื่อกี้ท่านเต้นเหนื่อยนะคะเราต้องให้กำลังใจท่านนิดนึงเดี๋ยวท่านจะหมดแรงมอบนะคะ
ครับและในรุ่นนี้นะครับเราจะมีรถเพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้นที่จะได้รับรางวัลสูงสุดนะครับเป็นถ้วยของ
ถูกค่ะ
องค์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในรุ่นนี้นะครับ
จริงๆ
ดังนั้น นะครับในรุ่นนี้ นะครับเมื่อจะมอบถ้วยจะเป็นมอบสุดท้ายนะครับในช่วงสุดท้ายนั้นเราจะอัญเชิญถ้วยพระราชทานนั้นนะครับเข้าสู่บริเวณงานแล้วก็จะมาบริเวณตรงกลางนี้แล้วก็จะนำขึ้นสู่เวทีในระหว่างที่นำถ้วยเข้าสู่บริเวณงานนะครับผมจะขออนุญาตใช้นะครับจะขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านได้ยืนตรงนะครับเพื่อทำความเคารพถ้วยพระราชทานเสร็จเรียบร้อย ผู้ที่จะนำถ้วยมาประดิษฐานไว้ด้านบนนั้นก็คือท่านผู้ตรวจราชการ
ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ะ
ครับ ครับผม
นายแพทย์บริษัทของราชเจริญจะเป็นผู้อัญเชิญถ้วยนะคะ
ครับ
และประธานในการมอบก็คือจะเป็นท่านผู้ตรวจราชการนะคะคือนายแพทย์จักรกฤษภูมิสวัสดิ์ค่ะ
ครับสำหรับทุกท่านนะครับเมื่อถ้วย พระราชทานนั้นได้ เดินทางเข้าสู่ด้านในก็เรียนเชิญทุกท่านได้ยืนตรงด้วยนะครับ ในประเภททั่วไป รองชนะเลิศ อันดับ 4 ประเภททั่วไปได้แก่รถหมายเลข74 ครับครับ
เสียดายเวลาประมาณ5วินะคะ
ครับ
ก็เลยแพ้กันไปนิดนึงเหมือนตัดเส้นยาแดงนะคะ
ครับรองชนะเลิศอันดับ 3 ในประเภททั่วไป ได้แก่รถหมายเลข หมายเลข36ครับ
คุณกิติพงศ์สุทธิสังและคุณวามดุลยากรค่ะ โอ้โห ผู้ อำนวยการโรงเรียนบรรจงรัตน์จังหวัดลพบุรีนะคะ เป็นผู้นำที่ชาญฉลาดนะคะทำให้เด็กที่จบมามีประสิทธิภาพนะคะเป็นโรงเรียนที่ชื่อดังของลพบุรี ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
สำหรับรางวัลบูบี้นั้นเดี๋ยวเรารับกันพร้อมกันเลยครับ2รุ่นเลยนะครับ รองอันดับ2ในประเภททั่วไป ได้แก่ รถหมายเลข 78
คุณนิติธรธรรมโวหะและคุณมยุรีทับทิมค่ะ มายุรีไปไหนเนี่ย เป็นมายุรีตัวปลอมนะคะ ตัวปลอม โอ๊ยขอโทษด้วยค่ะ กรรมการสงสัยจะแจ้งผิดนะคะขอโทษนะคะเป็นคุณดวงพรอุ่นอนันต์ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
และรองชนะเลิศอันดับหนึ่งในประเภททั่วไป ได้แก่รถหมายเลข67
มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยมันยังไงก็ยิ่งจะถลอก มันแน่นอก ก็ยกออก ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก มันแน่นอก ต้องยกออก เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยมันยังไงก็ยิ่งจะถลอก
นี่เธอเล่นมาหมดเปลือกน้ำใจเธอมากไปไหนเห็นหมดเห็นหมดเห็นหมดเห็นที่ไรแล้วมัน กระทบใจก็ ทำไมที่ไรอะไร ให้เธอขยับฉันก็ กระทบใจก็ ทำไมที่ไรอะไรอะไรก็ตู้
ขอดูเธอหน่อย ฉันเอง
เห็นที่ไรแล้วมันอู้หลับตาก็ยังจะ